สวัสดีค่ะสวัสดีวันอังคารค่ะสวัสดีวันอังคารสีชมพูนะคะวันอังคารที่สดชื่นนะคะวันอังคารที่18ใช่ไหมคะวันอังคารที่18พฤษภาคม2 5 6 4นระคะอรุณสวัสดิ์ค่ะเช้านี้อากาศเป็นไงบ้างคะถึงที่ทํางานหรือยังนะคะพี่พี่น้องน่าจะถึงที่ทํางานเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้คุณหญิงก็มากับเจ้าโชคดีนะคะมาส่งความโชคดีทำไมทำไมต้องเห็นหน้างั้นลูก นะคะมันจะเงียบค้างเอานะคะก็วันนี้ขอให้เพื่อนร้องโชคดีนะคะมีความสุขนะ,ะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างดังใจปรารถนาเลยนะคะวันอังคารสีชมพูนะคะเขาเรียกว่าสีชมพูนี่มันสบายหัวสบายตานะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่นุ่มนวลอ่อนหวานใช่ไหมคะ วันนี้พลังงานที่ดีนะคะก็ทําให้เจ้าโชคดีนะคะมาจัดรายการด้วยนะคะวันนี้ไม่ไปเที่ยวนะคะวันนี้อยู่บ้านนะคะพึ่งกลับบ้านค่ะไปเที่ยวไปท่องโลกกว้างนะคะไปตามหาความรักนะคะไปตามหาสาวนะคะก็ผลสุดท,ท้ายก็ต้องกลับมาที่บ้านนะคะเพราะว่าที่บ้านคือความรักที่บ้านคือความสุขของเขานะคะก็หน้าตาบ่งบอกว่ามีอายุมากแล้วนะคะโอ้แต่หลายปีแล้วค่ะ มากกว่า5ปีหรือเปล่าเราเนี่ยนะคะน่าจะมากกว่า5ปีแล้วนะคะเป็นแมวตัวผู้หางกุดนะคะก็วันนี้ใครเห็นจะโชคดีก็ขอให้โชคดีสมหวังทุกอย่างนะคะดังทุกสิ่งดังใจปรารถนานะคะวันนี้ภาพชัดเสียงชัดนอกคุณหญิงขอเช็กก่อนนะคะขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะใครแชร์ออกไปก็ขอให้โชคดีเงินเข้าทําอะไรก็สําเร็จสมหวังนะคะแชร์ออกไปรินแช์ละหมื่นแช์ละแสนแช์ละล้านเลยนะคะ วันนี้ที่เพชรบูรณ์ในอากาศก็คลึมฟ้าคลึมฝนเลยทีเดียวนะคะเหมือนฝนจะตกนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ตกนะคะก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพกายดูแลสุขภาพใจให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ดูแลความสุขของเรานะคะ มีความสุขทุกวันไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหนต้องมีความสุขนะคะต้องรักตัวเองนะคะต้องมีกิจกรรมสร,ร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะแล้วก็คนในครอบครัวนะคะอยากให้คนในครอบครัว oque, มีความสุขเราก็ต้องมีความสุขด้วยตัวเองนะคะเราต้องเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปันนะคะในสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่น่ารักนะคะคนในครอ<า>บคร <cherish> ัวคน<ร>ข้างกายถึงอยากอย,กอยู่ใกล้เรานะคะจริงไหมคะ คุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนที่รักเองนะคะแล้วก็เห็นไหมคะเนี่ยพลังความสุขความอบอุ่นก็ทําให้หน้าหมาแมวอยากอยู่ใกล้นะคะมันเป็นอะไรอ่ะลูกทําไมมันขี้อ้อ,อนจังเลยนะคะอาหารก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอแม่ทางานก่อนนะหนูนั่งดีๆถ้าไม่นั่งก็ลงไปนะคะอย่ามาตะปบ สายไม้แม่นะลูกออนอนด้วยความสบายนะคะแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คุณหนิงก็มีเคล็ดับดีๆนะคะมาแบ่งปันกันนะคะที่จะทําให้เราโชคดีนะคะทุกวันโชคดีมากขึ้นโชคดีทุกทิศทางโชคดีเข้ามาหาเรานะคะคนที่มีความโชคดีนะคะก็นะคะ <c oughs> ก็จะเชื่อว่าตัวเองโชคดีนะคะแล้วก็ตื่นมาเราก็เป็นคนโชคดีแล้วเนาะไลฟ์ประจำวันที่18พฤษภฐฐาคม2514นะคะ3มเคล็ดลับให้ความสุขนำทางความโชคดีสมหวังนะคะข้อที่1เราทำได้ถ้าคิดว่าเราทำได้นะคะข้อที่2ภาพชีวิตมั่งคั่งชัดเจนนะคะข้อที่สมีกิจกรรมสร้างสุขนะคะมีกิจกรรมสร้างความสุขนั่นเองนะคะ คุณหนิงพิมพ์ตกไปเดี๋ยวขอแก้ไขแป๊บหนึ่งนะคะชานี้กินข้าวกินปลานะคะทานอาหารเช้ากันกับอะไรบ้างคะอาหารเช้าเราก็ต้องกินเนาะไม่อยากกินก็ต้องกินนะคะเช้านี้คุณหนิงก็ยังไม่ได้ทานหรอกคะ่ะก็รองท้องด้วยกาแฟนะคะกับขนมปังนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมีอะไรให้กระเพาะเราย่อยหน่อยเนาะนะคะเขาไม่มีปากนะคะที่จะร้องขอแต่ว่าเราก็รู้หน้าที่ว่า ถึงเวลาเราต้องกินเนาะอาหารเช้าก็ช่วงเวลาตั้งแต่7จ็ดโมงถึง9ก้าโมงนี่ยนะคะกำลังดีเลยนะคะอย่าให้มันสายไปกว่านี้นะคะมันจะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะเราต้องการสารอาหารนะคะเราก็ต้องทานเข้าไปเนาะเราก็ต้องทานเข้าไปเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะดื่มน้ําเปล่าเยอะนะคะอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็คืออาหารที่นะคะมันย่อยง่ายเนาะแล้วก็เป็นผักผลไม้อะไรที่มันเป็นเนื้อสัตว์ที่อ่า มันย่อยยาก so น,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 นะคะก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็กินให้มันน้อยลงลดปริมาณลงนั่นเองนะคะอันนี้นะคะข้อที่1ค่ะคนที่มีความสุขนะคะเราเขาก็จะคิดนะคะว่าเราทำได้นะคะเราทำได้ถ้าคิดว่าเราทำได้นะคะเราทำได้ถ้าคิดว่าเราทำได้นะคะมันก็เป็นความคิดที่ เราคิดไปนในทางบวกใช่ไหมคะในทางสร้างสรรค์นะคะในทางที่มันเป็นไปได้นะคะถ้าใครบอกโอยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากทาอนุน้อนนี้นะคะโอยตักกะเหตุผลนะคะมาละนะคะไม่ไปไม่ได้หรอกคนทําแล้วคนทําเยอะนะคะ,ะคนล้มเหลวก็เยอะคนสนําเร็จก็เยอะนะคะแล้วเราเราจะทําได้ไหมนะคะแค่คิดให้เหตุผลนะคะกับการที่เราไม่ได้ลงมือทำนะคะ มันก็ไม่มีโอกาสที่ประสบความสําเร็จแล้วะคะ่ะคนที่คิดว่าตัวเองทําได้นะคะก็จะลงมือทําดูนะคะทําอะไรที่ทั้งๆท,ท,ที่ยังไม่พร้อมนะคะทั้งๆท,ที่ยังไม่พร้อมแต่ความพร้อมที่มันเกิดจากใจความพร้อมที่มันเป็นพลังบวกที่มันเกิดจากภายในนี่แหละค่ะมันจะทําให้สิ่งต่างๆที่เรียกว่าความพร้อมภายนอกมันจะตามมาเองเช่คนคุณคิดว่านะคะเช้านี้นะ คุณวางแผนว่าจะทําอะไรนะคะเช่นทํางานนะคะงานนี้มันยากเหลือเกินนะคะแต่สมมติว่าได้รับมอบหมายนะคะให้ได้ทํางานสมมติว่าใครทํางานประจำเนาะได้รับมอบหมายให้ทำนะคะก็สมมติว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นในความสามารถของเราเราก็ต้องแล้วลงมือทําลองดูนะคะลองดูทําได้นะคะแล้ววิธีการที่เราจะสมมติว่าเราจะทํางานอะไรนะคะวิธีการต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปหาเองเพราะว่าเราบอกแล้ว เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยทาได้ทําได้ครับทําได้ค่ะนะคะแล้วก็ไปหาวิธีการพอพอพอถึงเวลานะคะส่งงานหรือถึงเวลาที่ต้องจัดงานจัดอะไรนะคะก็ประสบความสําเร็จเพราะว่าไม่ได้มีเหตุผลของความล้มเหลวนะคะไม่ได้ให้เหตุผลแห่งความล้มเหลวไม่ได้ให้เหตุผลไม่ได้ให้พลังงานกับ สิ่งที่ไม่ต้องการอยากให้เกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นก็ทุกอย่างผ่านสบายใช่ไหมคะทำได้สําเร็จนะคะมันไม่เกินความสามารถของเราหรอค่ะคนที่ทําไม่ได้นะคะก็ปฏิเสธความสําเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่อนุญาตให้ตัวเองประสบความสําเร็จนะคะวันนี้เราลองดูค่ะเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเราอยากทําอะไรนะคะได้นะคะก็ต้องบอกตัวเองว่าเออน่าลองทําดูเราทําได้นะคะไม่ยากนะคะอ๋อไม่ต้องมีคําว่ายากเนาะ เราทาได้นะคะง่ายนิดเดียวง่ายทุกอย่างนะคะทุกอย่างผ่าสบายนะคะก็ต้องคิดแบบนี้นะคะเพราะว่าความคิดมันเป็นพลังค่ะมันเป็นพลังบวกนะคะความคิดที่เป็นบวกมันเป็นพลังบวกทําให้เรานะคะแขนขานะคะคําพูดนะคะสิ่งที่ดีมันก็จะสอดคล้องกันนะคะกับพลังงานนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องฝึกเช่นเดียวกันนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะเราก็จะเป็นคนที่ทำอะไรได้ง่ายนะคะสำเร็จง่ายนะคะทุกอย่างผาสบายนะคะมันต้องเริ่มต้นค่ะทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นทุกอย่างมีทุกทุกคนนะคะเริ่มต้นจากคำว่าเริ่มต้นนะคะจากคำว่าทำไม่ได้นะคะเริ่มต้นจากไม่มีนะคะ แต่นะคะให้โอกาสตัวเองนะคะบอกตัวเองว่าอุ้ยนะคะน่าลองทําดูนะคะทําได้นะคะแน่นอนนะคะไม่มีอะไรที่เราทําไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอจัดระเบียบนะคะโชคดีก่อนนะคะโชคดีนั่งดีๆลูกก็นะคะลองฝึกนะคะลองฝึกดูค่ะคุณหนิงก็ฝึกเช่นเดียวกันค่ะก็อะไรที่เราไม่เคยทำเนาะเราก็อยากลองทำดูนะคะต้องบอกว่าอุย้ยน่าลองทำดูนะคะ น่าลองทำดูเราทำได้แน่นอนนะคะการที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงจะพัฒนาตัวเองเนาะมันก็มีอยู่สองสิ่งะะด้วยกันก็คือนะคะทุกมากเจอวิกฤตนะคะที่แบบโอ้ยถ้ามันอยู่แบบเดิมๆมเนี่ยมันไม่ไหวละนะคะเราต้องทำอะไรใหม่ๆเราต้องกล้าเสี่ยงนะคะเราต้องออกจากเขตปลอดภยัยเขตคอมฟอร์ทโซนนี้ให้ได้นะคะถ้าออกได้นะคะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ข้อที่สก็จะเป็น คนที่อยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ปากแค่พูดว่าอยากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีเงินที่มากขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีมากขึ้นแต่นะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยไม่เคยทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่เคยทำอะไรสูตรใหม่นะคะไม่เคยทำอะไรเรื่องใหม่เลยนะคะ ทำเรื่องเดิมมันก็ได้แบบเดิมนะคะมันก็เป็นแบบนั้นละคะ่ะถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์นะคะใหม่ๆเราก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงทําอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทําดูนะคะทําอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทําดูเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สร้างนะคะความสามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเองนะคะ คุณหญิงเป็นกําลังใจให้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ทุกคนก็จะมีความเครียดความทุกนะคะทีะะ่เหมือนเหมือนกันแล้วก็ปริมาณก็ต่างกันนะคะแล้วแต่ทุกคนจะอยู่คืออยู่จุดที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นความทุกข์ก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ความทุกข์มันก็ทุกเหมือนกันแหละเนาะเรียกได้ว่าความทุกข์มันก็ทุกเหมือนกันแต่ว่าความสุขนะคะมันก็คือความทุกข์นะคะ ความสุขมันก็คือความทุกข์แต่มันเป็นความทุกข์ที่ละเอียดนะคะเป็นความทุกข์ที่เรามองไม่เห็นนะคะมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ที่ที่มันมีจํานวนน้อยที่เรามองไม่เห็นว่านี่มันคือความทุกข์แต่เราคิดว่ามันคือความสุขนะคะทะนั้นแล้วนะคะนี่แหละค่ะเวลาที่เราจะทําอะไรนะคะเวลาที่เราอยากทําอะไรให้ประสบความสําเร็จนะคะเราก็ต้องเริ่มต้นที่ความคิด ะค,ะคิดว่ามันทําได้คิดว่าทุกอย่างมันง่ายคิดว่าทุกอย่างผ่าสบายนะคะเดี๋ยวมันก็ทําได้เองนะคะอย่างเช่นเนี่ยที่นะคะที่ที่คุณเห็นนะคะคุณหญิงตอนนี้กําลังตั้งเป้าที่จะเอาชนะตัวเองให้ได้ในการออกกําลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแน่นอนมันต้องมีเป้าหมายเรื่องน้ําหนักใช่ไหมคะแต่อันนั้นเป็นผลพลอยได้ะคะ่ะสิ่งประการแรกก็คือนะคะต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อันเนี้ยนะคะ,นนะ,คะใครหลายๆคนที่นะคะวันเนี้ยก็เป็นวันที่99นะคะที่คุณหญิฝึกโยคะมานะคะถ้าไม่วันที่ถ้าไม่มีวันที่1นึ่งนะ,ะไม,ไม่ไม่ได้เริ่มนับหนึ่งมันก็มีไม่มีวันนี้ใช่ไหมคะอหละค่ะเป็นสิ่งที่อยากเอาชนะตัวเองนะคะกับเรื่องอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวนี่แหละคะ่ะใครทําได้เชื่อไหมคะใครที่สามารถควบคุมคอนโทรลนะคะสุขภาพนะคะการกิน การพักผ่อนการมีความสุขการออกกำลังกายได้นะคะสิ่งที่คุณอยากให้ประสบความสำเร็จคุณทำได้แน่นอนนะคะเพราะว่ามันก็เกิดจากสิ่งนะคะเล็กๆนี่แหละค่ะเล็กๆน,น,น้อยๆที่เรียกว่าการรักตัวเองนะคะการรักตัวเองนี่แหละคะ่ะเป็นสิ่งสำคัญอะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันมีปัญหามันมีความทุกข์ของคุณอยู่นะคะคุณต้องหาวิธีการที่จะทำให้ <c oughs> สุขภาพคุณแข็งแรงก็คือเปลี่ยนเบี่ยงเบนนะคะความสนใจเบีเ่ยงเบนกิจกรรมที่จะทําให้ตัวเองนะคะทุกนะคะต้องมาสร้างความสุขต้องมาสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายจิตใจนะคะความคิดความสามารถของตัวเองให้มันเกิดขึ้นนะคะใครเห็นด้วยนะคะพิมพ์ว่าจริงค่ะว่าเราต้องกลับมารักตัวเองนะคะเราต้องเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ ให้ความเพียรความพยายามความอดทนนะคะต้องทำทุกวันนะคะขี้เกียจก็ทำไม่อยากทำก็ทำนะคะเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่ปีกี่เดือนก็ไม่รู้นะคะแต่มันเป็นวันที่มีความสุขมันเป็นวันที่มีคุณภาพเนาะมันเป็นวันที่มีคุณภาพค่ะวันที่เรามีความสุขวันที่เราได้พัฒนาตัวเองวันที่เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณหนิงเป็นกําลังใจให้แล้วก็อยากให้รู้ว่าเราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะเราถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะเราถึงจะผ่านวิกฤตนี้ดีอาจผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะขออภัยนะคะขนคุณอนะเข้าจมูกแม่แล้วลูกเรา ต้องทําให้ได้นะคะเราต้องทําให้ได้ที่เราสิ่งที่เราอยากทํานะคะเราต้องทําให้ได้เอาชนะตัวเองให้ได้นะคะแน่นอนค่ะทุกกิจกรรมที่เราอยากทําให้มันดีขึ้นมันมีอุปสรรคแน่นอนนะคะเขาเรียกว่ามีมารแน่นอนค่ะมีมารก็คืออุปสรรคเราต้องเอาชนะให้ได้นะคะด้วยการลงมือทํานะคะต้องการทําให้ได้นะเราต้องทําให้ได้นะคะมมีใครดูค่ะอ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามากดนะคะ,ะอคอมเมนต์ให้นะคะก็นะคะในข้อนี้เนาะในข้อที่หนึ่งนะคะก็ยาวเลยนะคะเราทําได้ถ้าคิดว่าเราทําได้นะคะเราอยากทําอะไรเราก็ต้องอันดับแรกก็ต้องคิดให้เรารู้สึกว่าเราทําได้ก่อนนะคะแล้วเราถึงจะอ่าลงมือทํานะคะแล้วก็ต้องนะคะ ขยันมันเพียรทําทุกวันนะคะอย่างที่คุณหญิงเคยพูดทุกวันเนาะก็คือ,อเวลาที่เราจะทําอะไรเนาะเราก็ทําท,ทั้งทั้งที่ยังลังเลสงสัยนะคะก็ต้องลงมือทํานะคะลังเลสงสัยก็ยังต้องลงมือทําโอกาสประสบความสำเร็จ50 50ส่วนคนที่นะคะไม่ลงมือทําอะไรเลยนะคะ ไม่ลงมือทําอะไรเลยโอกาสก็มีเท่ากับศูนย์ส่วนคนที่ทําด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะก็ต้องประสบความสําเร็จนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ99.99% 99ก็เลือกเอานะคะว่าอยากประสบความสําเร็จนะคะในชีวิตนะคะอยากมีบ้านปลายในชีวิตแบบไหนนะคะอยากนะคะเป็นผู้เท่าผู้แก่ในอนาคตนะคะยังไงนะคะอย่าไปคิดว่าเราต้อง มีลูกมีหลานดูแลนะคะเราก็ต้องคิดว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงให้มันดีขึ้นนะคะสามารถดูแลสุขภาพตัวเองยังไงให้ในอนาคตนะ่ยในอนาคตที่นะคะถ้ามีโอกาสได้แก่ตายนะคะเราจะดูแลตัวเองยังไงเนาะต่อไปนะคะข้อที่2ค่ะภาพชีวิตนะคะภาพชีวิตมั่งคัง่งชัดเจนนะคะภาพชีวิตของคุณนะคะในอนาคตนะคะเป็นแบบไหน มันต้องชัดเจนนะคะมันต้องชัดเจนอยากมีอะไรอยากมีบ้านอยากมีรถอยากประสบความสำเร็จอยากมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะอยากให้ลูกเรียนจบอยากมีอิสรพทางการเงินนะคะภาพนั้นคือภาพอะไรนะคะเราต้องจินตนาการว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะอย่างเช่นเราอยากให้ลูกเรียนจบนะคะแน่นอนภาพที่เขาต้องใส่ชุดปริญญามันต้องมาแล้วใช่ไหมคะ มันต้องชัดเจนแบบนั้นไม่ใช่ว่าโหมันจะเป็นไปได้ไหมจะมีเงินส่งไหมมันจะเรียนจบไหมมันจะมีอุปสรรคอะไรอนะคะหรือเปล่านะคะมีอุปสรรคใดๆหรือเปล่านะคะก็ไม่คิดจริงไหมคะ,มคคะจริงไหมคะเจ้าโชคดีบอกว่าจริงคะ่ะเราต้องไม่ให้อุปสรรคใดๆมาเกิดขึ้นกับความคิดของเรานะคะเราภาพของเราต <laughs> ้องชัดเจนนะคะภาพของเราในเรื่องเรื่องนั้นต้องชัดเจนใครมีเรื่องที่ ที่อยากให้เกิดขึ้นมันชัดเจนนะคะมันชัดเจนเราก็ต้องสร้างนะคะภาพขหงความสําเร็จของเรานะคะด้วยตัวเราเองฝึกคิดบ่อยๆนะคะเช้ามานี่โอยหต้องรู้สึกดีนะคะรู้สึกถึงความโชคดีรู้สึกว่าโอ้หนะคะทุกอย่างผ่านสบายนะคะในเรื่องอะไรที่เราตั้งเป้าไว้นะคะเราก็ต้องเห็นบ่อยๆเห็นทุกวันภาพของความสําเร็จนะคะ ที่ชัดเจนมันก็คือคนที่เชื่อนะคะว่าสําเร็จเรียบร้อยแล้วจริงไหมคะเชื่อว่าสําเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อว่าสําเร็จเรียบร้อยแล้วถึงเห็นภาพนะคะก็คือความเชื่อนี้มันเลยคําว่าอยากอยากมีอยากเป็นนะคะแต่ก็หลับหูหลับตาเชื่อไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นว่าสําเร็จว่าทุกอย่างผ่านสบายเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะข้อที่3มีกิจกรรมสร้างสุขนะคะ มีกิจกรรมสร้างความสุขนะคะก็คือกิจกรรมที่ทําให้ตัวเองมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการออกกําลังกายการดูหนังฟังเพลงการจัดบ้านการซักผ้าการจัดสวนนะคะการทําอะไรอะ่ะทำกับข้าวทําอาหารทําขนมนะคะการเล่นกับหมากับแมวนะคะก็คือเราต้องมีความสุขด้วยตัวเราเองนะคะไม่เอาความสุขไปฝากไว้กับใครว่าคนนั้นคนนี้ต้องทําปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะกับตัวเองกับตัวเรานะคะเราถึงจะมีความสุขนะคะ ไม่จําเป็นเนาะเราต้องมีความสุขด้วยตัวเราเองนะคะเราต้องมีความสุขด้วยตัวเราเองเราต้องเป็นที่นะคะเขาเรียกว่าเป็นพลังงานแห่งความสุขให้กับคนในครอบครัวนะคะเป็นพลังงานแห่งความสบายใจให้กับคนรักคนในครอบครัวสามีภรรยาลูกเต้าคุณพอ่อคุณแม่นะคะอยู่ใกล้แล้วเราอ ffer, รู้สึกสบายใจนะแค่เห็นหน้าแค่ได้ยินชื่อนะคะก็ร <acks> ู้สึกสบายใจนะคะเพราะมีพลังงานที่พลังงานแห่งความสุขนะคะพลังงานแห่งการรักตัวเอง คนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้ตัวเองทุกข์นานจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเศร้าจะทำกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์มีสาระนะคะในการพัฒนาตัวเองนะคะในการอ่านหนังสือนะคะในการสร้างความบันเทิงนะคะฟังเพลงดูหนังอะไรก็ว่าไปนะคะที่ทําให้เรามีความสุขเพราะว่าพลังงานแห่งความสุขนะคะพลังงานแห่งความสุขนำทางนะคะซึ่งความโชคดีสมหวังมาให้กับเราพลังงานความทุกข์ความคิดลบมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แค่มาช่วยว่าเออนะคะเราควรที่จะสร้างความสุขแล้วนะถ้าเราถ้าคนไหนถ้าคุณมีสตินะคะว่าเออช่วงเวลาไหนนะคะช่วงเวลาไหนที่เรามีความทุกข์นะคะเวลาที่เรานะคะไม่สบายใจเราต้องหาทางออกเราต้องหากิจกรรมที่มีความสุขให้เกิดขึ้นแล้วนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะก็นะคะก็ขอบคุณนะคะที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่มีใครดูนะคะ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรค่ะมีคนมาชมย้อนหลังนะก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาเขียนให้นะคะขอบคุณที่ยังอุตส่าห์เสียสละเวลามาให้นะคะก็แบบนี้แหะคะ่ะ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นนะคะคนที่เข้ามานะคะ ก็คือถูกคัดมาแล้วนะคะว่าเป็นคนที Guys, like thrill, ่พร้อมรับความโชคดีนะคะทุกคนมีความโชคดีค่ะยิ่งใครเจอเรายิ่งใครเจอคุณนะก็ยิ่งโชคดีคุณหญิงโชคดีนะคะที่ได้เจอคุณคุณหญิงโชคดีนะคะที่ได้เจอกันตรที่น่ารักทุกท่านที่มาให้กําลังใจนะคะทุกๆวันจะมากจะน้อยมันคือเขาเรียกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันกับปริมาณมากน้อยแต่มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าความความรู้สึกที่ดีนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณนะคะก็คือคุณภาพนั่นเองนะคะคุณหญิงเชื่อว่านะทุกพลังงานที่เราทําทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดออกไปนะคะสิ่งที่ดีนะคะเป็นความหวังเป็นกําลังใจให้ใครก็ไม่รู้นะคะมากน้อยมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะที่ คนคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะก็ควรที่จะแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะเรารู้อะไรเรามีอะไรที่ดีนะคะเราควรที่จะบอกมาแบ่งปันเผื่อเป็นพลังงานที่เป็นเหมือนแสงหินห้อยนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะแต่มันก็ทําให้โลกใบนี้นะคะมีแสงสว่างนะคะมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะวันนี้ลองไปปรับใช้ดูนะคะกับ3ามเคล็ดลับให้ความสุขนําทางความโชคดีค่ะ ความสุขนําทางความโชคดีให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะทุกที่ทุกทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะเข้ามาหาคุณที่มีความสุขมีใบหน้าที่มีรอยยิ้มนะคะมีเสียงหัวเราะนะคะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะข้อที่1เราทําได้ถ้าคิดว่าเราทําได้นะคะข้อที่2ภาพชีวิตมั่งคั่งชัดเจนนะคะภาพชีวิต มั่งคั่งชัดเจนนะคะข้อที่3มมีกิจกรรมสร้างความสุขนะคะอันนี้ก็ต้องมีทุกวันนะคะถ้าใครมีนะคะกิจกรรมอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนค่ะความโชคดีนะคะ กิดขึ้นความโชคดีทยอยเข้ามานะคะแล้วก็พลังงานแห่งความดีความาสิ่งที่ดีที่เราทําไปนะคะทำดีได้ดีแน่นอนนะคะ่ะทําไม่ดีได้ไม่ดีแน่นอนนะคะเราอยากได้แบบไหนนะคะเราก็ต้องทําแบบนั้นนะคะแน่นอนคนที่เราได้พบคนที่เราได้รบคนที่เราได้รู้จักคนที่เราได้สนิทนะเป็นเพื่อนเป็นกนัลนาณมิตรนะคะ เป็นคนที่เป็นคู่ค้าธุรกิจต้องมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะมีอะไรมากค้งที่เหมือนกันนะคะเราดึงดูดกันด้วยพลังงานที่เหมือนกันใช่ไหมคะการที่มีศีลนะคะรักษาศีลเหมือนกันมีรักษาศีลห้าเหมือนกันนะคะมีศรัทธานะคะมีศรัทธามีอาเรียกว่าศรัทธาในทางที่เป็นความดีความถูกต้องเหมือนกันมีศีลมีศรัทธามีจาคะการให้นะคะและการรับที่เสมอกัน นะคะส่วนมีปัญญานะคะปัญญาก็คืออะไรคะปัญญาก็คือ <c oughs> ความคิดในทางที่ดีความคิดในทางที่ถูกต้องนะคะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมเนาะคนที่เหมือนกันก็จะได้มาเจอกันนะคะส่วนคนที่ไม่ใช่นะคะมีพลังงานที่แตกต่างนะคะก็จะแยกย้ายนะคะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ คนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่นะคะส่วนคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะมันก็แค่นี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะพลังงานอะไรที่เหมือนกันจะดึงดูดมาเจอการพลังงานอะไรที่มันแตกต่างก็จะถูกคัดสรรถูกแยกย้ายออกไป วันนี้ขอให้เพียงน้องมีความสุขโชคดีเงินเข้านะคะใครที่ชมย้อนหลังก็ให้โชคดีตั้งแต่ที่ได้ชมเลยนะคะขอให้ทุกอย่างผ่าสบายนะคะแล้วก็ท่านไหนที่อยากสนับสนุนสื่อแล้วก็เป็นกําลังใจให้คนหญิงผลิตผลงานต่อไปนะคะก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ012 1 9 8 8 4 8 8นะคะ 0121988488นะคะธนาคารกสิกรไทยนางสาวราพรบัวพาค่ะคุณหญิงก็จะผลิตผลงานต่อไปนะคะ <c oughs> ก็เชื่อมัน่ถถนศรัทธาในความดีนะคะก็ต้องทำต่อไปทำทุกวันค่ะมันยังไม่เกิดผลมันยังไม่เห็นผลนะคะก็ยังต้องทำทุกวันนะคะเพราะว่าเราะค่ะกินบุญเก่าทุกวันนะคะฉะนั้นแล้วต้องสร้างบุญใหม่ทุกวันทวันไหนที่ไม่ได้ทำมันเหมือนขาดอะไรไป นะ,ะสักอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณหญิงไม่ได้อยู่แล้วก็ยังโชคดีนะคะที่ได้แบ่งปันเรื่องราวที่ดีแบ่งปันกำลังใจแบ่งปันความรักมาบอกพี่พี่น้องว่าวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่าสบายมันก็เป็นบุญนะคะเราควรที่จะสร้างบาร,รมีบุญนะคะให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นวัตถุทานให้เงินให้ข้าวของสิ่งของเงินทองปัจจัยเสียอะไรที่เรานะคะสละออกส่วนเกินของส่วนเกินเป็นวัตถุทานนะคะ ต่อไปธรรมทานเช่นการให้ความหวังหันให้กำลังใจการให้ความรักการให้หนังสือนะคะที่ เราไม่ได้จมเพาะเจาะจงเลยไปตกที่ใครแต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแน่นอนนะคะเป็นการทําบุญแบบธรรมทานแบบสังฆทานนะคะเราไม่อยากรวยเราก็จะรวยเราไม่อยากโชคดีเราก็จะโชคดีนะคะแล้วต่อไปทานมันมีในข้อที่สมนะคะก็คืออภัยทานค่ะให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่นนะคะให้อภัยตัวเองได้นะคะก็จะให้อภัยผู้อื่นได้ คนที่ยอมรับว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราแล้วนะคะก็จะให้อภัยได้นะคะให้อภัยตัวเองได้นะคะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ยอมรับนะคะย,ยังทุกข์อยู่ก็จะไม่ให้อภัยตัวเองนะคะแต่เราจงาฝึกนะคะที่จะให้อภัยตัวเองนะคะเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะกับชีวิตใหม่ๆกับโอกาสใหม่ๆกับสิ่งนะคะใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะแล้วก็ต้องให้อภัยผู้อื่นด้วยนะคะชีวิตเราจะได้ไม่ติดขัดไม่ติดค้างนะคะไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆนะคะซ้ำมาในในชีวิตของเราอีกนะคะลองทำดูค่ะ นะาะลองทําดูนะคะใครที่อยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงกาแฟคุณหญิงอยากสนับสนุนสื่อให้คุณหญิงผลิตผลงานต่อไปนะคะก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะที่ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราพรบัวพานะคะ0121988488นะคะ0121988488ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราพรบัวพาค่ะคุณหญิงยินดีต้อนรับนะคะค่าขนมค่ากาแฟที่พี่พี่น้องจะส่งมาให้นะคะวันนี้ลากันไปแล้วเราพบกันใหม่นะคะในวันพุ่งนี้ ะะเดี๋ยวคุณหญิงต้องอไปรับประทานอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวทําเค้กนะคะทําเค้กให้กับวันเกิดหลานนะคะวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้มีความสุขเยอะๆนะคะมีกิจกรรมความสุขนะคะเติมความสุขให้กับตัวเองทุกวันเติมกําลังใจให้กับตัวเองทุกวันนะคะเชื่อว่าสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรานะคะ แน่นอนนะคะนค,น of of with with คุณเป็นคนดีคู together, ่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะไม่มีอะไรที่ดีที่ไม่คู่ควรสําหรับคุณค่ะคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ประสบความสาเร็จนะคะผู้หญิงวราพรบภพาสวัสดีค่ะ ไม่บา,บายค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเวลาก็ประมาณนี้แหละคะ่ะ8โมงนะคะ7โมง8โมงประมาณนี้ถ้ามาเช้ากว่าน,นี้นะคะหรือว่ามาสายกว่าน,นี้เดี๋ยวคุณต้องนะคะเดี๋ยวจะแจ้งที่หน้าเพจแล้วกันไม่บา,บายนะคะมีความสุขมากๆนะคะโชคดีอยู่ใต้ขาไม่บา,บายค่ะ